มันไม่เข้าใจง่ายมันไม่ค่อยมีอะค่ะ งานทางด้านมาตรวิทยาไฟฟ้าเนี่ยเราเราทำอะไรมันจะมีสามงานหลักค่ะงานแรกก็คือเรื่องของการพัฒนาตัวมาตรฐานการวัดนะคะอันที่สองก็คือการพัฒนาตัวความสามารถทางการวัดแล้วก็บริการสอบเทียบนะคะและอันที่สามก็คือการพัฒนาการนำเอา มาตรวิทยา นะคะหรือว่าความรู้ทางด้านการวัดทางด้านไฟฟ้าแล้วก็เวลาและความถี่เนี่ยค่ะ ไปใช้งานไปใช้ประโยชน์ ค่ะมันมีนิยามของหน่วยหน่วยแอมแปร์เกิดขึ้นพอมีนิยามปุ๊บเนี่ยค่ะหน้าที่แรกเลยของสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาตินะคะก็คือว่าเอานิยามเหล่านี้มาทำให้เป็นจริง ในทางการทดลองซึ่งในกรณีของฝ่ายมาตรวิทยาไฟฟ้าเนี่ยค่ะเราก็รับผิดชอบ สองปริมาณหรือว่าสองหน่วยนะคะก็คือหน่วยหนึ่งก็คือหน่วยแอมแปร์กับหน่วยที่สองก็คือหน่วย วินาทีนะคะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของฝ่ายมาตรวิทยาไฟฟ้าค่ะหน้าที่โดยพื้นฐานเลยก็คือนำนิยามของ สองนิยามเนี้ยนะคะนิยามของแอมแปร์และนิยามของวินาทีเนี่ยเอามาทำให้เป็นจริงให้ได้ในทางการทดลองเพื่อที่จะเอามาทำเป็นมาตรฐานการวัด อ้างอิงของประเทศนะคะนั่นก็คือสิ่งที่เราเรียกว่ามาตรฐานการวัดแห่งชาติซึ่งอันนี้ค่ะก็จะเป็น หน้าที่แรกของของสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติหรือว่าฝ่ายมาตรวิทยาไฟฟ้าที่ต้องรับผิดชอบนะคะแต่คราวนี้ค่ะไอ้มาตรฐานการวัดเนี่ย มันก็จะมีหลายระดับอีกนะคะซึ่ง มันก็ขึ้นอยู่กับว่าจริงๆแล้วถ้าเป็น สถาบันมาตรวิทยาของประเทศที่พัฒนาแล้วหรือประเทศที่เขามีระบบมาตรวิทยาที่ที่เข้มแข็งมากๆเป็นระบบมากๆเนี่ยค่ะสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติก็จะรับผิดชอบเฉพาะในส่วนของมาตรฐานการวัดระดับสูงนะคะหรือสิ่งที่เราเราคุยกันไปเมื่อกี้ค่ะก็คือสิ่งที่เกิดจากการนำนิยามมาทำให้เป็นจริงในทางการทดลองเขารับผิดชอบแค่ระดับนั้นนะคะแต่ว่าในประเทศในบางประเทศที่ระบบมาตรวิทยายังไม่เข้มแข็งนักนะคะ หรือว่าเรามีห้องปฏิบัติการสอบเทียบที่รับผิดชอบ ถ่ายค่านะคะหรือว่า สอบเทียบเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เข้มแข็งมากนะคะ อันนี้ค่ะสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติก็อาจจะต้องพัฒนามาตรฐานการวัดอีกระดับหนึ่งขึ้นมาด้วยนะคะนั่นก็คือระดับที่จะ เหมาะสมกับการใช้งานของ ภาคผู้ใช้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นภาคเกษตรกรรมนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะมันก็ แต่หน้าที่หลักๆอันอันแรกของเราก็คือเรื่องของการพัฒนามาตรฐานการวัดซึ่งก็คือพัฒนาตั้งแต่ตัวบนสุดนะคะลงไปถึงทั้งถึงจุดที่ประเทศจำเป็นต้องใช้งานค่ะ เอ่อเวลาเราพูดถึงมาตรฐานการวัดนะคะ มาตรฐานการวัดเนี่ย มันก็จะเป็นระบบใหญ่ๆนะคะ โดยโดยทั่วไปมันจะเป็นระบบใหญ่ๆที่มีความซับซ้อน แล้วมันสามารถที่จะ ถ้าในทางของพวกเราเนี่ยก็คือหมายความว่ามันเป็นระบบที่สามารถสร้างค่าของปริมาณอาจจะหลายค่าและหลายหลายย่านนะคะ แต่ว่าเวลาเราพูดถึงตัวความสามารถทางการวัดเนี่ยค่ะ ความสามารถทางการวัดก็คือว่าเราเอามาตรฐานการวัดที่เรามีเนี่ยค่ะ เอาไปทำการวัด แล้วทำการวัดในย่านหนึ่งที่ชัดเจนนะคะที่ระบุได้ แล้วก็มีความไม่แน่นอนการวัดที่ประกบกับมันเนี่ย ที่ชัดเจนเหมือนกันนะคะ สิ่งนี้เราถึงจะเรียกมันว่าความสามารถทางการวัด นั่นก็หมายความว่ามันไม่ได้มีแค่มาตรฐานการวัด การมีแค่มาตรฐานการวัดเนี่ยมันยังไม่ถือว่าเป็นความสามารถทางการวัด แม้ว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งหรือส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าในการทำการวัดเนี่ยค่ะ มันจะต้องมีเรื่องของ กระบวนการ มันจะต้องมีเรื่องของการประเมินความไม่แน่นอนทางการวัดที่เราคุยกันไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ค่ะ ถ้าเราจะมีความสามารถทางการวัดนั่นก็หมายความว่าเราเลือกมาตรฐานการวัดที่ถูกต้อง เราเลือกกระบวนการวัดที่ถูกต้อง เรามีกระบวนการประเมินความไม่แน่นอนการวัดที่ถูกต้อง แล้วเราเอาทั้งหลายทั้งสิ้นเหล่านี้มารวมกัน แล้วเราถึงจะสามารถบอกได้ว่าเรามีความสามารถทางการวัดนะคะ เพราะฉะนั้น การที่เรามีมาตรฐานการวัดเฉยๆ เรายังไม่สามารถที่จะส่งมอบงานของเราอะค่ะ เพราะว่า มาตรฐานการวัดเป็นเหมือนในกระบวนการวัดนะคะ มันเป็นมันลักษณะนึงมันเหมือน input อะ แต่ว่า output คืออะไร output ก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวความสามารถทางการวัดที่จะทำให้เราสามารถที่จะ บอกได้ว่าสิ่งที่เอามาวัดเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่ เพราะลำพัง เราเอาไปเปรียบเทียบหรือเอาไปวางไว้ข้างๆมาตรฐานการวัดมันก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น เราต้องมีกระบวนการค่ะ ซึ่งกระบวนการก็อย่างที่บอกไปนะคะ กระบวนการเนี่ยจะต้องเป็นกระบวนการทั้งกระบวนการที่เราจะวัด แล้วก็กระบวนการที่เราจะประเมินว่าอ่ามันไม่แม่นยำอย่างไร หรือว่ามันไม่มันไม่แน่นอนอย่างไรค่ะ แบบว่าเมื่อก่อนเนี่ยค่ะ ถ้าเราพูดง่ายๆนะ เราไม่มี เรายังไม่มีนาโนเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่มีนาโนเทคโนโลยีถามว่ามันก็ไม่มีความจำเป็นนะคะ ที่เราจะต้องไปวัดในระดับของนาโนเมตร ถูกไหมคะ หรือเราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปวัด กระแสไฟฟ้าที่มันมีขนาดเล็กๆ ถ้าเรานึกถึงนะคะ วงจรไฟฟ้าที่ ที่จะทำให้เราสามารถทำ วงจรอิเล็กทรอนิกส์กับเครื่องมือขนาดเล็กทั้งหลายเหล่านี้ได้ มันก็ต้องใช้ ปริมาณการวัดในอีกย่านหนึ่งที่มันไม่เคยใช้มาก่อนนะคะ ความมันจะเป็นทั้งความโชคดีและความโชคร้ายของฝ่ายมาตรวิทยาไฟฟ้าก็คือว่า ในกรณีของฝ่ายมาตรวิทยาไฟฟ้าที่เรารับผิดชอบทั้งปริมาณทางไฟฟ้าแล้วก็ปริมาณทางด้านเวลาและความถี่เนี่ย ก็คือว่ามันเป็นปริมาณที่ใช้เยอะมากในอุตสาหกรรมและในชีวิตประจำวันของเราอะค่ะ เราดูง่ายๆเลยนะคะว่า เราซื้อของออนไลน์เนี่ยค่ะถามว่าสิ่งที่ที่มันเป็นสิ่งที่จะต้องเอาไปใช้ในการทำธุรกรรมตรงนั้นอะ หลายคนอาจจะไม่ทราบนะคะ แต่จริงๆแล้วมันก็คือมันจะต้องมีการประทับสัญญาณเวลาลงไป เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะกลายเป็นว่าเวลาเป็นสิ่งที่ใช้เยอะมากในโลกดิจิทัล ซึ่งในอดีตเนี่ย เราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรู้เวลาที่มันที่มันเป๊ะแม่นยำก็ได้ ทุกคนอาจจะมีความแบบพอใจแล้วกับนาฬิกาที่ตัวเองสวมอยู่ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ค่ะลำพังเวลาที่เราที่อยู่ที่นาฬิกาของเราเนี่ยมันไม่มันไม่เพียงพอละ เพราะว่าการทำธุรกรรมทางการเงิน หรือการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเนี่ยค่ะมันใช้เวลาเป็นหลักฐานว่าได้ดำเนินการการกระทำนั้นน่ะธุรกรรมนั้นน่ะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ซึ่งเวลาที่เราเอาไปใช้ในการ เป็นหลักฐานของการทำธุรกรรมนั้นน่ะมันก็จะลงไปที่เวลาที่มันแม่นยำมันจำเป็นต้องแม่นยำกว่าที่นาฬิกาข้อมือเราบอก และนอกจากแม่นยำแล้วอ่ะก็หมายความว่า คนที่อยู่สองข้างของการทำธุรกรรมเนี่ยนะคะก็จะต้องรู้เวลาเดียวกัน นั่นก็หมายความว่าไม่ใช่แค่เวลาของคนใดคนหนึ่งแม่นยำแต่ว่าแต่แปลว่าเวลาของทั้งสองฟากต้องตรงกัน ก็คือหมายความว่าทั้งสองฟากต้องแม่นยำทั้งคู่นะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยค่ะโดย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 สภาพเศรษฐกิจ โดยสภาพการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเนี่ยก็ทำให้เราอ่ะจำเป็นที่จะต้องเรามีของเล่นมากขึ้นเรามีของใช้มากขึ้น ซึ่งของของเล่นของใช้ทั้งหลายเหล่านี้ค่ะมันต้องการการวัดที่เปลี่ยนไป มันก็ทำให้สถาบันเนี่ยค่ะจำเป็นที่จะต้องขยายความสามารถทางการวัดออกไปด้วย แล้วบางทีไม่ใช่แค่ว่าเขาต้องการการวัดในย่านใหม่ๆนะคะ แต่ว่าเขาต้องการการวัดอาจจะเป็นย่านเดิมก็ได้ แต่ต้องถูกต้องมากกว่าเดิมนะคะ เหมือนมีคนเคยพูดว่า จริงๆแล้ว รถยนต์เนี่ยค่ะ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ อ่ะขึ้นมาเนี่ยไอตัวเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับเครื่องยนต์จริงๆอ่ะอาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมาก แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุดก็คือ อ่าความเข้ากันของชิ้นส่วนแต่ละชิ้น นั่นก็หมายความว่าจริงๆแล้วรถยนต์ที่มัน วิ่งได้นุ่มนวลขึ้นเนี่ยค่ะไม่ได้เกิดจากตัวเทคโนโลยีอื่นๆมากมายนัก แต่เกิดจากการที่ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นอ่ะมันประกอบกันเข้ามาเป็นรถเนี่ยได้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรได้แม่นยำขึ้นนะคะอ่าได้เป๊ะขึ้นมันก็เลยทำให้อ่ารถมันนุ่มนวลขึ้น ระบบโช้คสามารถที่จะรับน้ำหนักได้ดีขึ้น รับการกระแทกได้ดีขึ้น สิ่งเหล่านี้ค่ะมันก็คืออ่าเป็นการวัดในย่านเดิม แต่ด้วยความถูกต้องที่สูงขึ้น ก็เลยทำให้เราสามารถ ทำเทคโนโลยีที่มันดีขึ้นได้